เมื่อหมาแมวเป็นฮีทสโตรกมีวิธีการในการปฐมพยาบาลอย่างไรสำหรับการปฐมพยาบาลนี้นะคะจำไว้ให้ดีว่าเป็นการปฐมพยาบาลเพื่อรอการนำส่งสัตวแพทย์เท่านั้น นั่นหมายถึงว่าถึงแม้ว่าปฐมพยาบาลไปแล้วหมาแมวจะอาการดีขึ้น แต่ทุกคนต้องพาหมาแมวตัวนั้นนำส่งสัตวแพทย์เหมือนเดิมทันที แล้วการปฐมพยาบาลหมาแมวที่เป็นฮีทสโตรกมีอะไรบ้าง 1. ย้ายหมาแมวไปยังบริเวณที่เย็นกว่า นั่นก็คือการย้ายหมาแมวจากบริเวณที่เกิดเหตุซึ่งมีอากาศร้อนจัดไปอยู่ใต้ร่มไม้หรือห้องที่มีเครื่องปรับอากาศ 2. ใช้ผ้าชุบน้ำเย็นลูบตัว ซึ่งวิธีนี้จะเป็นวิธีที่ค่อยๆ ลดอุณหภูมิร่างกายของน้องหมาน้องแมวลง และจำไว้ให้ดีนะคะว่าหลีกเลี่ยงการใช้น้ำเย็นจัด 3. ให้หมาแมวนอนบนผ้าชุบน้ำโดยนำผ้าไปชุบน้ำจากนั้นปูให้น้องหมาน้องแมวนอน ย้ำอีกครั้งนะคะว่าปูให้นอนเท่านั้น ไม่ต้องห่อผ้าไปบนตัวหมาและแมว 4. ให้น้ำในปริมาณที่พอเหมาะ โดยการให้น้ำนี้ต้องปล่อยให้น้องหมาน้องแมวค่อยๆ กินเองนะคะ ห้ามบังคับป้อนเด็ดขาด เพราะถ้าหากในน้องบางตัวอาจจะยังไม่มีสติมากพออาจเกิดการสำลักจากการที่เราบังคับป้อนน้ำนี้ได้ 5. สังเกตการหายใจ โดยปกติแล้วในช่วงที่เกิดภาวะฮีทสโตรกหมาแมวจะหายใจหอบมาก เพราะต้องการระบายความร้อนออกจากร่างกายให้เร็วที่สุด ดังนั้นหากเราช่วยน้องหมาน้องแมวระบายความร้อนตามข้อ 1 ถึงข้อ 4 แล้ว หากเด็กๆอาการดีขึ้นก็จะเริ่มหายใจเป็นจังหวะและเป็นปกติมากขึ้น ปฐมพยาบาลมาถึงตอนนี้ก็เหมือนเด็กๆจะดีขึ้นแล้วใช่ไหมคะ แต่พี่หมอมาเพื่อจะย้ำทุกคนว่า เมื่อหารถได้แล้ว หรือเตรียมความพร้อมในการนำเด็กๆส่งสัตวแพทย์แล้ว ก็ให้พาเด็กๆไปพบคุณหมอเพื่อทำการตรวจร่างกายอย่างละเอียดอีกครั้ง